นายแพทย์อนิรุทธ นิรนาถหรือหมอหมู ศัลยแพทย์มะเร็งวิทยา ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งเต้านม เจ้าของเพจหมอหมูสู้มะเร็ง จัดให้มีโครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็ง ปั่นจักรยานระดมทุนทั่วไทยทั้ง 77 จังหวัด เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ได้รับความลำบากและขาดแคลนทุนทรัพย์
วัตถุประสงค์ที่ผมปั่นจักรยานมานะครับทั่วประเทศไทยนะวันนี้ก็ได้แวะมาที่จังหวัดยะลานะครับเหตุผลก็คือเพื่อที่จะรวบรวมเงินบริจาคของประชาชนชาวไทยนะครับนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลนะครับทั้งหมดที่เป็นโรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ทั้งหมด 9 โรงพยาบาลนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเพื่อจะถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ
จังหวัดยะลาถือเป็นจังหวัดที่ 73 จาก 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย ที่หมอหมูได้ปั่นจักรยานเพื่อระดมทุนรับบริจาคให้แก่โรงพยาบาลทั้ง 9 โรงพยาบาล โดยมีผู้มีจิตศรัทธาในจังหวัดยะลาร่วมกันบริจาคในครั้งนี้ หมอหมูยังเผยว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งในประเทศไทยมี 3 อย่างที่ขาดแคลน อย่างแรกคือขาดแคลนความรู้ที่ถูกต้อง Facebook Page หมอหมูสู้มะเร็งจึงเป็นพื้นที่ในการแบ่งปันความรู้ด้านมะเร็งที่ถูกต้องให้แก่ผู้ป่วย อย่างที่ 2 คือ การขาดกำลังใจโดยเฉพาะกำลังใจจากผู้ป่วยโรคเดียวกัน จะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถสู้กับมะเร็งได้ จึงได้สร้างกลุ่มใน Facebook ที่มีชื่อว่า รู้สู้มะเร็งบายหมอหมู ซึ่งผู้ป่วยสามารถแลกเปลี่ยนความรู้พร้อมให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้ อย่างสุดท้ายคือขาดแคลนทุนทรัพย์ในการรักษา จึงเป็นที่มาในการจัดโครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็งในครั้งนี้
ก็ขออนุญาตเชิญชวนประชาชนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามดูนะครับของทางช่อง NBT นะครับแล้วก็ได้รับทราบข่าวไม่ว่าจะเป็นจากสื่อไหนๆก็ตามนะครับหรือว่าทุกท่านสามารถที่จะมีส่วนร่วมนะครับในการสร้างบุญสร้างกุศลครั้งนี้ได้นะครับโดยการเข้าไปที่เพจหมอหมูสู้มะเร็งนะครับในนั้นเนี่ยจะมีข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์บัญชี QR code นะครับเพื่อจะช่วยกันนะครับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้หรือแม้แต่ท่านจะไม่สะดวกที่จะร่วมกันบริจาคท่านสามารถที่จะเป็นทำหน้าที่เป็นการประชาสัมพันธ์โดยการส่งต่อข้อมูลออกไปไม่ว่าจะเป็นการแชร์ข้อมูลต่างๆตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งที่ท่านได้ร่วมทำกับโครงการครั้งนี้ครับ
ร่วมแบ่งปันน้ำใจให้ผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ ด้วยการบริจาคผ่านโครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็ง หรือสนับสนุนทีมงาน ผ่านเลขบัญชีดังนี้ รวมใจไทยต้านภัยมะเร็ง แบ่งปันน้ำใจไทยไม่ขาดแคลน ทีมข่าว NBT South รายงานจากจังหวัดยะลา